คงไม่ต้องบอกว่ารักเท่าไรให้ดูที่ใจที่เป็นทุกวัน กว่าจะใช้คำว่าเพื่อนกันต้องใช้เวลามันนานเท่าไรนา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 ไม่ต้องถามเลย
สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะฮะ กลุ่มที่สองเราก็จะมาสัมภาษณ์กันเลยครับ
เบล เบลค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
เอาไงเรียงสูงเรียงเล็กเรียงต่ำความสวยเรียงความ
เลย
ความสวยกูอยู่หน้า
สวยเนี่ยกูต้องอยู่ข้างหน้า
กูอยู่
ช่วยแนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าใครชื่ออะไรกันบ้างอะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
มีฉายาประจำตัวปะ
ไม่มีค่ะ
หอบฮักฮักหอบฮักฮัก ชื่อลุงค่ะ ชื่อเบลค่ะ
อะไรอ่ะ ชื่ออลิสชื่อเฟิร์สชื่อตีค่ะ
ชื่อแอป
ในกลุ่มเนี่ยเราอยู่กันมาตั้งแต่ม สี่ แล้วปะ
เปล่าเปล่ามสี่อยู่สี่คนมห้ามาอีกสอง
มีใครบ้าง
มีตีกับตีกับลุงเพิ่มมามห้า
อ๋อ
มห้าเทอมสอง
ในกลุ่มเนี่ยอยู่กันมาตั้งสามปีแล้วมีฉายาไหมใครมีฉายาที่เราเรียกกันในกลุ่มบ้างไหม
ฉายาเหรอมีหลายฉายาลุงเหรอแป่นไม่เลือกที่มั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไม
แป่นไม่เลือกที่
ทำไมถึงแปะไม่เลือกที่อ่ะ
มันแป่นทุกเวลาอะไรอะไรมันก็แว่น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 ตลอด แว่นตลอดยังไม่รู้เลยว่าใครถูกใครผิดมันแว่นก่อนแล้วก่อนแล้วว่าอ๋อจริงเหรอเอาเราขอโทษแค่เนี้ยแป่นไว้ก่อนนี่นี่คนนี้ฉายาหอบหักหักหอบตลอดหอบทุกสถานการณ์ร้องไห้ จริงไหมเฟิร์น ไม่จริงเขามีฉายาว่าป้าป้ามีคนเรียกเขาว่าป้าอันนี้เหรอนี่ง่วงทุกสถานการณ์แม่งนั่งมันยังหลับเลยนั่งก็หลับนอนก็หลับมันยืนเยี่ยวยังหลับเลย
เฮียใครยืนเยี่ยว ฉายาหนูอะค่ะ สวยไม่เลือกที่ค่ะ
สวย
สวยทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะที่ไหน สวยในใจเธอตลอดกาล
โอ้โห ฉายาตีเหรอทำหน้าเดียวเข้าใจอะไรยากมากพออธิบายอะไรไปรอบนึงฮะอะไรนะขอใหม่อีกทีนึงไม่เข้าใจกูอธิบายไปสิบรอบมึงก็ยังไม่เข้าใจเข้าใจยากมากเขาบอกกลุ่มเราชื่อออทิสติกเพราะว่าบางคนก็ขาดบางคนก็เกินบางคนก็ไม่มีอะไรในสมองเลย
นาดา เดี๋ยว
แต่ละคนมีความฝันแต่ละคนปะฝันว่าอยากจะเป็นอะไรโตไปอยากทำงานอะไรกันบ้างไหม
อยากประกอบอาชีพอะไรก็ได้เป็นราชการ เช่นนางพยาบาลครูก็ได้
เป็นนางพยาบาล
คุณหน้าตาให้
ความสูงไม่ให้
เกินมาเซนหนึ่งได้ค่ะเซนหนึ่ง
มาเซนหนึ่ง
อยากเป็นพยาบาลค่ะ จะได้รักษาคนทั่วไป
รักษาตัวเองก่อนเนอะ
อะไร ก็ตอบเลยแผ่นไปเลยอยากเป็นนางพยาบาลค่ะ
เห็นไหมมัน
จะหาสามีเป็นหมอ เคยดูในซีรีส์เกาหลีว่ามีสามีเป็นหมอมันดีก็เลยอยากเป็นพยาบาล
ตายแล้วมาขนาด อยากเป็นคุณครูอยู่บนดอยค่ะ
เป็นคุณครูสอนอะไร
สอนได้ทุกวิชาแหละ
เฮ้ย เห็นบอกว่า
แล้วเป็นครูภาษาไทย
อ่าครูภาษาไทย
เออ
ไหนลอง
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวนี้ไม่เก่งภาษาไทยเราต้องอนุรักษ์ภาษาไทยเออ
อ่า
ปรบมือค่ะ
มือให้เลย
ดิฉันอยากเป็นเภสัชกรสาวสวยที่สุดในโรงพยาบาลค่ะ ค่ะ อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นครูสอนอะไร
เพศศึกษา สอนคณิต
อยากเป็นครูสอน
อืม จะเป็นเหมือนอาจารย์วรสอน
เมื่อกี้อลิสก่อนเอาอลิสก่อนอลิสอยากเป็นครูสอนภาษาไทย
เออ
ร้องเพลงภาษาไทยเอื้อนๆให้ฟังหน่อยอยากฟัง
อ่า อู้ตบมือ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้พวกเออกรต่างๆอ่าร้อง
ก่อนก่อนก่อนอ่ะอันนี้ร้องก่อนให้ฟังหนึ่งสองสาม
มันมันไม่ได้อารมณ์
เอาพอพอ
อ่าลองลองลอง
เอาพอ
เอาบทอะไรอ่ะ
เอาบทที่อลิสร้องให้เบลฟังประจำอ่ะเพลงกล่อมเด็กก็ได้
อะไรก็ได้เออ
โอละเฮ
พอพออยากให้
ที่ร้องข้าม
กล่อม
กล่อม
ฟิสิกส์อ่ะข้ามฟิสิกส์อ่ะ
เพลงกล่อมมาเพลงกล่อมอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงกล่อมให้ฟัง
อ่า
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ วันเจ้านอนเถิด
โอเคขอมาค่ะ
พอแล้ว
อยากอ่าต่อไปเมื่อกี้ใครอยากเป็นครูนะ
นี
ครูส่อน
เพศศึกษา
คณิตศาสตร์เนี่ยมันต้อง
อย่ามาเอาจุด
สู้คณิตศาสตร์สู้คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เราต้องเป็นเราต้องรู้ลำดับการจัดลำดับเลย ลูกของแม่ที่เป็นเพื่อนของป้าฝ่ายพ่อเป็นอะไรกับเราครับ ลูกของแม่ที่เป็นเพื่อนของป้าฝ่ายพ่อเป็นอะไรกับเราครับ สิบวิครับสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ด
ไหม เป็นพ่อ
เป็นพี่
ห้า
เป็นเหลน เป็นพี่
สี่
เป็นอา
เป็นหลาน
เป็นอะไรไม่รู้
สองหนึ่ง
โอ๊ยอย่ามาถาม
ตอบเลย เป็นญาติ
ถูกต้องฮะเป็นญาติ
เห็นไหม
คิดแล้วว่าต้องตอบเป็นญาติ
มึงอ่ะมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงเคยได้เลย
เป็นญาติกับเราฮะ
เห็นไหม
ไปฝึกมาใหม่นะครูคณิตโอ้
โอ๊ยไม่ได้
อยาก ต้องนางพยาบาลอยากดู
ไม่ได้จะคิดเลขอ่ะ โอ้นางพยาบาลใช้ได้เหรอ
วีรกรรมประจำกลุ่มเลย
มีเล่นไพ่ไง
มี
ร้อยฟังหน่อย
ม
จูจูไว้จูจูไว้
ี มีเนาะ เยอะมากด้วยเล่นไม่น่าเล่นเลยเนาะ ก็โดนจับครั้งหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตังอะไรกันเราก็แค่เล่นแบบกราฟธรรมดาแบบ
ฝึกสมอง
แต้มสูงแต้มต่ำฝึกสมองคิดเลขจะได้คิดเลขเร็วเท่านั้นแหละเล่นเล่นอยู่อาจารย์มาปุ๊บมีคนนึงก็เก็บเก็บไพ่ใส่ใส่กระโปรงใครไม่รู้นะคะหาเท่าไหร่หาไม่เจออยู่ที่มันเลยค่ะ
แล้วมีเรื่องที่แบบว่าอยากจะแฉเพื่อนป่ะแบบเฮ้ยไอเนี่ยความลับของมันอ่ะอยากแฉอะไรแฉเลยตอนเนี้ย
ความลับ
รู้ว่ามีความลับเปล่า
แฉเบลไงแฉเบล
อะไรแฉอะไร
แฉเบลดีกว่าเบลชอบคนอยู่คนหนึ่ง
อ่าอ่า อ่าแฉเลยแฉเลย
เบลชอบแอบชอบคนอยู่คนหนึ่งแต่แต่ชอบพูดว่าเขาไม่ได้ชอบ
เอ้ย
รู้ไหมคนนั้นคือใคร
ใครตก
คนนั้นคนนั้นก็คือ
คือคือรอเรือ
เออเราเลย
ทับสิบสองค่ะ
สองอ่ะไม่ได้ยินหรอกมาอยู่กับกู
แช่มอะอะไรแช่มแช่มก็ไม่รู้
อ้าวทำไมมันไม่เห็นหน้า
อะไรแช่มแช่มก็ไม่รู้
แน่
แอบรักคนมีเจ้าของ เจ็บ ลงรักคนมีเจ้าของ
วีรกรรม มีเยอะแต่นึกไม่ออกว่าจะแฉอะไรดี
เรื่องวีรกรรมเอาตั้งแต่ม สี่ก็ได้
อ๋อเฟิร์ส เฟิร์สเคยตดในห้องเรียน
ไม่ใช่แล้วเบลโกหก
เฮ้ย เฟิร์สเคยตดในห้องเรียนบ่นปวดขี้ปวดขี้ก็ตดออกมาเลยเขาอยู่ข้างๆเขาจำได้ตอนม
อ๋อ
สี่ อะไรอะ อะไรอะ
อ๋อ โอเน็ตค่ะเมื่อวานนี้ สุธิดานะคะได้ปวดท้องกระทันหัน เลยต้องขออาจารย์เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าพอเขาเข้าไปนะคะเขาปูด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 อย่างเดียวเลยค่ะ
อาจารย์เขาตกใจค่ะว่า
ใช่อาจารย์ตกใจ
เป็นไรมากหรือเปล่า อาจารย์เขาตกใจแล้วเขาถามว่าหนูไหวหรือเปล่า ต้องการยาหรือเปล่า ประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะสุธิดา มีเยอะค่ะสุธิดา แต่มันนึกไม่ออกจริง
อีแรงควาย
เราอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็ต้องมีกันบ้างแหละเรื่องกระทบกระทั่งเคยทะเลาะกันไหมในกลุ่มอะ
เคย
เรื่องอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เคย
ๆแรงมากเอ้ยไม่แรงเท่าไหร่วันเดียว
แล้วก็แล้วก็ดีกันได้ยังไงดีกันได้ยังไงอ่ะลองเล่าให้ฟัง
ก็เคยทะเลาะกับเฟิร์สตอนม สี่
เออ
เพราะว่าตอนนั้นเฟิร์สทะเลาะกับหญิงใช่ไหมแล้วเป็นคนกลางมันเลือกไม่ถูกหรอกอย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยอันนั้นฉันกับผู้ชายนี่นี่เพื่อนนะเว้ย
เออ
ก็ทะเลาะกันก็ ตอนแรกก็โกรธแล้วเฟิร์สมันก็ส่งข้อความมาขอคืนดีตอนเช้าก็คืนดีเลยง่ายมากโกรธเมื่อวานหายพรุ่งนี้จบ
ใช่แล้วเพราะเราเพราะเราเพราะเราคือเพื่อนกันเนาะเรารัก่กัน
ใช รักกันเรารักกันส่วนมากในกลุ่มๆก็งอนๆกันแต่ไม่ค่อยทะเลาะ
ใช่
เอองอนงอนมีงอนงอนกัน
ร้ายแรง
มีมีอยู่คนหนึ่งโคตรขี้งอนเลยงอนแล้วไม่บอกเหตุผลด้วยนะ
บ้าง
รู้นะคน คนเนี้ย คนเนี้ย มันยังด่าเลยเอากูแล้วคนเนี้ย
ใครวะ
ชอบงอนงอนแล้วก็นั่งเงียบเงียบแล้วก็ไม่คุยกับคนอื่น
บางทีเขาอาจจะไม่งอนวันนั้นเขาอาจจะขี้ไม่ออกเขาก็เลยนั่งเงียบ
ใช่หนูอาจจะขี้ไม่ออกแต่หนูก็ไม่เคยขี้ตรงที่มีอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เขาไม่ได้ยินหรอกเปิดน้ำไว้
อาจารย์เขาได้ยินค่ะ
ได้เลย แน่
เพราะว่าเสียงมันดังมากขนาดก๊อกน้ำเปิด
นี่
ตอนพักกลางวันมีตอนพักกลางวันมีอีกรอบนึง
ยังไม่มิด
ไม่จริงอลินเพิ่งอยากมาใส่ลายกูไม่จริงไม่จริง
จริงๆนานมาก
ตอนพักกลางวันออกไปเซ
ไม่จริง
ไอ้นุ้งไก่ตีอะไปเซเว่นกันไปจนกลับแล้วไอ้เบลเพิ่งออกจากห้องน้ำกูไปรอแล้วนะนานม
เว่นประมาณเกือบสิบนาที
ก
เราอยู่มาสามปี เรารู้นิสัยกันเยอะแล้วใช่ไหมช่วยบอกเนี่ยความบ้าๆบอๆของแต่ละคนมันเป็นยังไง บ้าๆบอๆบ้องบ้อง มึงจะมึนอะไรก็มึนอย่างเงี้ยช่วยบอกให้ฟังหน่อยดิ
สี่เงินสุดละ
เรื่องบอก
ความบ้า
เบลนะเรื่องบ้าๆชอบแบบ คล้ายๆไอ้ลุงอะ เรื่องที่ เรื่องที่หามาก เป็นคนที่พูดภาษาไทยไม่ชัดเป็นคนต่างด้าวค่ะเข้ามาอยู่ไทยบอกให้แบบพูดภาษาไทยให้ชัดแล้วก็ตกตะลึงมันบอกว่าตกตะลึง
ๆอะไรนะ
ตกตะลึง
ตดตะลึง
ปัดชิมมันก็เรียกว่าปัดชิม กินอะไรอยากกินกับอยากกินก็แยกกันไม่ออก
พูดก็พูดอยากกินไง
อยากกิน
อยากกิน
อยาก
อยากกินไง
แยกไม่ออก
ก็อยากกินอะอยากกินมันเกี่ยวตรงไหนวะ
อยากกินอยากกินอีก
นี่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 มีความบ้าบ้าบ้าคนนี้ชอบมึน
อุ้ย
คิดอะไรก็ไม่ออกมึนตลอดเอ้ยนี่กูทำยังวะเอ้ยนี่กูทำยังวะกูรู้กูรู้กูรู้แล้วอะไรประมาณเนี่ยว่าใครขาดเนาะกลุ่มเรา อันนี้ก็ขาดแล้วเขาบางวันบางวันก็อารมณ์ดีเขาขาดเกินบางวันก็
นี่
เงี้ยกับเพื่อนนะคะเห็นหน้านิ่งๆอย่างนี้อยู่กับเพื่อนแล้วคนบุคลิกอะคนละบุคลิก
นี่นี่ ไหนไหนไหนก็ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะคะเราก็อยากจะขอให้น้องเฟิร์นทำตาเหล่ให้ดู
เฟิร์นทำตาเลยหน่อย
เดียวทั้งหมดเลยดิ
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
ทั้งหมดเลย
ทำไม่เป็น มองจมูกตัวเองกูไม่มีด้าน
ไม่ได้หมดเลย
ถ้าวันนี้ต้องจากกันแล้ว มีรถมหาลัยแต่ละมหาลัยมารับแล้วต้องจากกันไป อยากจะพูดถึงเพื่อนๆในกลุ่มได้แค่สามคำอยากจะพูด คำว่าอะไรสาม
จะไม่ลืม
กูรักมึง รักตลอดไป
รักตัวนะ
ไม่ออก
I love you.
คิดถึงว่ะ
เออ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่คิดถึงเธอ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องบอยเด็กท้องโบนะครับ
ไก่จอห้าดาวลูก
น้องบอยครับ
ก็ท้องมันว่าง
ไก่จอห้าดาว